โอกาสและสถานที่ น่าจะเป็นส่วนผสมที่สำคัญ ของคำว่าบรรยากาศดีๆ ปล่อยใจให้นิ่งๆ ซึมซับกับสิ่งแวดล้อมให้มากขึ้น เพื่อนำพาตัวเราเอง เข้าหาธรรมชาติอย่างกลมกลืน
บ่อยครั้งที่เราพยายามจะตามหาความอบ
ผมมักจะออกมาอยู่นอกเมืองเสมอ เก็บเกี่ยวประสบการณ์
บ่อยครั้งที่เราพยายามจะตามหาความสดใส
ใช้ชีวิตอิสระ เพราะนี่คือ
แต่จะมีสักกี่ครั้งที่เราจะมีใคร
โรงเรียนหลังใหญ่ ที่ไร้ขอบเขตของนักผจญภัย
สักคน
และการเดินทางของ Navigator ก็ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งแล้วครับ
สิ่งที่ใคร
กับตลอดการเดินทางในภาคฤดูร้อน
ใครบางคนที่
ของเราในโซนภาคใต้
เคียงข้างกาย
เริ่มต้นกันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ค้นหาความหมายของกันและกัน คือความงดงามบางอย่างยังคงถูกซ่อนไว้คือความงดงามที่ยังคงรอคอยผู้ที่มีหัวใจ ภายใต้อ้อมกอดแห่งคุณเขา อันยิ่งใหญ่ วันนี้เราเปิดให้เธอได้รู้ ได้ชื่นชม นี่คือความสวยงามจากใจฉันที่มอบให้เธอ นี่คือความสวย
สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วกับ Navigator และตอนนี้นะครับ Navigator ก็ เราอยู่กันที่จุดชมวิวนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นเวลาประมาณแปดโมงกว่าๆในช่วงเช้า พวกเราอยู่กันที่เขาเหล็ก ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ อุทยานแห่งชาติเขานันจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ในทุกๆเช้าครับที่เราตื่นนอนขึ้นมา นั่นก็คือการเริ่มต้น ชีวิตวันใหม่ของทุกๆสรรพสิ่ง เช่นเดียวกันครับสำหรับที่นี่นะครับ Navigator ก็ถือว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการผจญภัยตลอดทั้ง ช่วงฤดูร้อนนี้ครับ เราจะไปผจญภัยกันในโซนของภาคใต้กันครับพร้อมออกเดินทางกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปพร้อมกับ Navigator ไปกันต่อนะครับ เราไปที่น้ำตกกรุงชิง เราก็สามารถหาได้จาก จี พี เอส เครื่องนี้ พร้อมออกเดินทางครับ ไปที่น้ำตกกรุงชิงครับ ไปแวะเยี่ยมชมกันหน่อยนะครับ ไปกันเลย
ทางนั้นจะไกลแค่ไหนก็ไป
ห้าสิบเมตรเลี้ยวขวา
ยังมีอีกไกลให้เราชื่นชมแดนสวรรค์ชั้นกว้างใหญ่ยังรอให้เราได้รื่นรมไม่ว่าปลายทางอยู่ที่ไหน จะไปให้สุดฟ้าแค่ไหนก็ไป
ถึงที่หมาย
แม้จะห่างไกลแค่ไหนก็ตามภูผาจะสูงสักเท่าไหร่แผ่นดินที่ไหน
เดินทางกันต่อครับแวะมาเยี่ยมชมกันที่นี่นะครับที่ หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติที่ขอลอสี่น้ำตกกรุงชิงครับอุทยานแห่งชาติเขาหลวงจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งที่นี่นะครับก็คือเส้นทางที่จะเดินเข้าสู่น้ำตกกรุงชิงนั่นเองครับ ซึ่งอดีตนะครับเป็นเส้นทางแห่งประวัติศาสตร์ และสิ่งที่รออยู่ข้างหน้าก็คือสิ่งที่สวยงามครับระยะทางนะครับเส้นทางศึกษาธรรมชาตินี่ สามพันเจ็ดร้อย เมตรครับ ไปกันเลย นะครับเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่ผมกำลังเดินอยู่เนี่ยครับจากที่ทราบมาครับในอดีตเนี่ย พื้นที่บริเวณนี้เนี่ยด้วยลักษณะภูมิประเทศนะครับเหมือนอยู่ในหุบเขาอะครับ ตรงเนี้ย ในอดีตก็ จะเป็นเหมือนกับ สถานที่ของผกคครับ ที่เขาอาศัยอยู่แต่ว่าณปัจจุบันก็ไม่มีแล้วนะครับเพราะว่า ได้ถูกปราบปรามไปทางรัฐบาล แล้วก็กลายมาเป็น ผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยกัน น้ำตกกรุงชิงนะครับที่เรากำลังจะไปนะครับ ก็ อย่างที่ทุกคนก็คงจะทราบกันดีครับว่า เป็นน้ำตกที่ จะมีรูป อยู่ในธนบัตรใบละ หนึ่งพัน บาทรู้สึกว่าจะเป็นธนบัตร ในในรุ่นก่อนๆนั้นนะครับจะมีน้ำตกกรุงชิงอยู่ทำไมครับว่าน้ำตกกรุงชิงถึง ได้อยู่ในธนบัตรใบละพัน ตามผมมาครับว่าทำไม จะมี สัตว์ตัวน้อยๆนะครับถ้าจะสังเกตดีๆปูภูเขาครับ Mountain Crab เราต้องสังเกตดีๆว่าเขาจะ ออกมาจาก เป็นรูของเขาหรือเปล่า ปูภูเขา หลุมพอยักษ์ ต้นหลุมพอยักษ์คือต้นยักษ์ใหญ่ครับ โอ้โห ใหญ่จริงๆด้วย ใหญ่